สมาชิก Toyota Fortuner นะคะ เดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ เพื่อทำการติดตั้งพลังงานร่วมแก๊ส LPG นะคะ พร้อมกับการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพนะคะ ผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งแบบเต็มระบบ ก่อนอื่นค่ะ ทีมช่างนะคะ ต้องตรวจสอบตำแหน่งและพื้นที่ในการติดตั้งตัวถังนะคะกำหนดพื้นที่ให้ชัดเจน และเหมาะสมกับการติดตั้งค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแก้ไขงานซ้ำซ้อนนะคะใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องในการติดตั้งแก๊สรถยนต์ คัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะคะ ประโยชน์ของการติดตั้งแก๊ส LPG แน่นอนค่ะว่าจะช่วยประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดี เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะ ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงมีราคาที่สูงขึ้นค่ะ จึงทำให้ผู้ใช้รถยนต์ส่วนใหญ่นะคะ สนใจในการติดตั้งระบบแก๊สค่ะ แก๊สที่ใช้ในรถยนต์นะคะมี 2 ประเภทค่ะ นั่นก็คือ LPG กับ NGV แล้วแต่จะเลือกใช้นะคะ หลายคนเข้าใจผิดค่ะ คิดว่าเป็นชนิดเดียวกัน และไม่ทราบถึงข้อแตกต่างค่ะ ความจริงแล้ว NGV ต่างจาก LPG อย่างสิ้นเชิงค่ะ แต่ส่วนใหญ่นะคะจะเลือกใช้ LPG ค่ะ เนื่องจากในบางสถานที่หาเติมได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็มีอยู่ในทั่วๆไปค่ะ หลังจากที่ติดตั้งตัวถังแก๊สเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาดูในส่วนระบบของเกียร์แล้วก็เครื่องยนต์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะ set up ระบบต่างๆนะคะ
นี่นะครับอันนี้เป็นกรองเกียร์เก่านะครับของ Toyota Fortuner นะครับก็ เจ้าของรถมีความประสงค์ที่จะทำการเปลี่ยนกรองใหม่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นกรองเหล็กนะครับซึ่งปกติสามารถทำความสะอาดได้ นะครับแต่ว่าลูกค้า นะครับตามนั้นที่มีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนแล้วก็ทำการเปลี่ยนให้นะครับ เพราะรถคันนี้เป็นรถมือสองนะครับก็ไม่รู้ว่าเจ้าของรถใช้งานหนักแค่ไหนนะครับ
มีการปรับตั้งค่า set up ระบบวาล์วไฮดรอลิกใหม่นะคะ เนื่องจากรถที่มีอายุการใช้งาน อาจเกิดการสึกหรอเสื่อมสภาพจากการใช้งานได้นะคะ จึงต้องปรับตั้งใหม่นะคะ ให้ได้ค่าตามมาตรฐานค่ะ รถยนต์นะคะจะได้กลับมาใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ประกอบวาล์วนะคะ ปิดฝาครอบวาล์วเติมสารเคลือบกระบอกสูบค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ
นะครับวัดกำลังอัดสูบหนึ่ง Fortuner
100เท่าไหร่120 110
สูบสองครับ สูบ3ครับ สูบ4ครับ
ประกอบคอยหัวเทียนค่ะ เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์เสร็จสมบูรณ์นะคะ ทีมช่างนะคะก็ทำการติดตั้งระบบแก๊สนะคะ เดินสายแก๊สค่ะ เพื่อให้ระบบแก๊สสมบูรณ์นะคะ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลว และบำรุงรักษาเครื่องยนต์ค่ะ ถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เก่าออกจากระบบนะคะแล้วก็มีการเติมสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ สารกันหอนเฟืองท้าย S340 ลดการสึกหรอของเฟืองท้ายและระบบเฟืองท้ายค่ะ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเลือกใช้น้ำมันเกียร์ของซันซอยค่ะซันซอย ATF Dexron VI Fully Synthetic ผลิตภัณฑ์หล่อลื่นสังเคราะห์คุณภาพสูงสำหรับเกียร์อัตโนมัติตามมาตรฐาน Dexron VI ค่ะ มีส่วนประกอบของสารเสริมคุณภาพที่มีคุณสมบัติดีเยี่ยม พร้อมบำรุงรักษาระบบเกียร์ด้วยสารเคลือบเกียร์ออโต้ค่ะ ลดการสึกหรอของระบบเกียร์นะคะ แก้ปัญหาเกียร์กระตุก แก้ปัญหาเกียร์ไม่เข้า แก้ปัญหาเกียร์วืดค่ะ น้ำมันหล่อลื่นสำหรับเครื่องยนต์ค่ะใหญ่ยนต์จูนนิ่งเลือกใช้เป็นซันซอยค่ะเทอร์โบซิน SN น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูงให้การหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์ เพิ่มพลังแรงแก่เครื่องยนต์ ปกป้องรักษาเครื่องยนต์ให้สะอาด กระจายคราบเขม่าช่วยระบายความร้อน มีอายุการเปลี่ยนถ่ายยาวนานกว่าน้ำมันเครื่องทั่วๆไปค่ะ ควบคู่กับ VT1 Super Treatment นะคะ ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล น้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ ป้องกันการเกิดสนิมช่วยทำความสะอาดหัวฉีด ช่วยขจัดคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ค่ะ
ครับขั้นตอนนี้คือการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power นะครับพวงมาลัย นะครับเดี๋ยวเติมน้ำมัน power พวงมาลัยไปนะครับ หลังจากถ่าย น้ำมัน power เก่าทิ้ง
แล้วก็บำรุงรักษานะคะ ด้วยสารกันหอนปั๊ม power ค่ะ ป้องกันการเกิดเสียงหอนฟื้นฟูโอลิงและซีลนะคะ มีสารป้องกันการรั่วซึม
นะครับหลังจากติดตั้งแก๊ส LPG เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการทดสอบระบบนะครับ การทำงานของระบบแก๊ส การตัดการทำงานระหว่างน้ำมันกับแก๊สนะครับ
ครับตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่บนรถ Toyota Fortuner 2.7 นะครับ 2.7 ก็ทุกท่านน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นในเรื่องของวาล์วไฮดรอลิกแน่นอน รถคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะครับ ต้องบอกว่าไงพี่ชายเจ้าของรถนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้น
ครับผมรบกวนขอชื่อหน่อยครับ
ชื่อโอครับชื่อจริงชื่อฐานันดรครับผม
ครับต้อง
รัตนไตรวงศ์
ครับผมต้องเป็นคนใต้
คนใต้
ครับจังหวัดอะไรครับ
พัทลุงครับผม
พัทลุงนะครับ ถ้าพัทลุงนี้ส่วนมากจะมีคำนำหน้าพี่ที่เรียกว่าโกใช่ไหม
ใช่
ผมก็ต้องเรียกโกใช่ไหม
เรียกธรรมดาเรียกพี่โอก็ได้ไม่ต้องโกเอาธรรมดาคุณแล้วใช่ไหม
<laughs> นะครับ ก็ได้อยู่ในพื้นที่ได้เลยครับ
ใช่
<laughs> นะครับ รถคันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
รถคันนี้ที่ซื้อมานะหนึ่งอันดับแรกก็คือหนึ่ง
ครับ
สภาพคือสมบูรณ์
ครับ
น้ำออกปลายท่อ
ครับ
ระบบเครื่องนิ่ง
ครับ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง อยากจะติดแก๊ส LPG
ครับ
อยากติดแก๊ส LPG เพราะว่าหนึ่งมันจะ save ค่าใช้จ่าย
ครับผม
สอง อยากจะมาเจอคือทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ
ไออาจารย์ใหญ่และคุณต้นและทีมงานทุกคน
ครับ
ที่ดูในคลิปตลอด5 ปีที่ดูมา
5 ปี
5 ปี
ดูมาที่5 ปีเลย
ดูมา 5 ปีดูมาศึกษาเรื่อยๆคิดว่าวันหนึ่ง
ครับ ครับ
เราจะได้มาใหญ่ยนต์หรือเปล่านี่คือในความคิดเราจะได้มาใหญ่ยนต์หรือเปล่า
ครับผม ครับ
ก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆแล้วก็พอดี น้องสาวบอกว่า พี่ไปดูรถให้หน่อยนี่
ครับ
จุด
จุดประกายมาแล้ว
เปลี่ยนจุดประกายมันอยู่ตรงนี้
จุดประกายมาแล้ว
ผมว่าเอาได้ก็ขึ้นไปดู เสร็จแล้วคันนี้มันถูกใจไงเพราะหนึ่งสภาพสมบูรณ์
ครับ สภาพสมบูรณ์ ครับ
พอสภาพสมบูรณ์เสร็จแล้ว ผมคิดว่าคันนี้ก็จัดการเอาซะเลยแล้วก็หลังจากที่ ได้รถแล้วใช่ไหมผมก็ออกมาจากกรุงเทพก็วิ่งมา
ครับ 200 กว่ากิโล
200 กว่ากิโลเข้ามาใหญ่ยนต์เลย
ยนต์จูนนิ่ง
ครับผม
นะครับ ก็ต้องการให้เราดูแลทั้งระบบ โอเคครับ นะครับ
มันกระพริบ
มีไฟลุกเครื่องโชว์ไหมครับ
ไม่มีครับ
ครับ มีหน้าจอนะครับ
ใช่
หน้าจอมี low drop นิดนึง
ใช่
นะครับ ส่วนมากตัวนี้เนี่ย รถ Fortuner เนี่ย หน้าจอชอบมีปัญหา
อ๋อครับ
ครับ อันนี้ผมปกติเลย เดี๋ยวต้องได้ซ่อมแน่นอน
ได้ครับ
สำหรับจอ นะครับ อันนี้มาในเรื่องของ mechanic ของรถก่อน
ครับ
มาถึงนะครับ ต้องการก็คือดีลมาก็คือต้องการอยากจะติดแก๊ส
หนึ่ง ติดแก๊สรถยนต์
LPG
สอง
ครับ
เปลี่ยนของเหลวทุกอย่าง
เป็นของเหลวทั้งหมด
ครับผมทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยนะครับ 3 อยากให้เช็ควาล์ว
เช็ควาล์วปรับตั้งวาล์ว
ตรวจสอบเพราะว่ารถคันนี้เนี่ย พี่เจ้าของรถเป็นผู้หญิง
ใช่
นะครับ แล้วก็จะใช้งานก็ต้องการรถที่สมบูรณ์ที่สุด
ใช่
นะครับ สมบูรณ์ที่สุด ตอนนี้รถก็ทำการปรับตั้งวาล์ว อยู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งกี่วันครับ
อ่า เออ
4-5 วัน
สามคืน 4 วัน
3 คืน นะครับ
3 คืน 4 วัน
เห็นการทำงานของทีมงานพวกเราเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันจะเป็นระบบ ช่างแต่ละคนคือหนึ่งนะ
ครับ
ช่างแต่ละคนมีความรู้ความสามารถ
ครับ
สามารถรับผิดชอบรถแต่ละคันได้
ครับ
นี่คือข้อดีของใหญ่ยนต์
ครับ
สอง ลูกค้าถามตอบได้
ครับ
ตอบได้วิเคราะห์อาการได้ถูกหมด
ครับ
แล้วสี่ให้ความรู้กับลูกค้าที่มา กับผู้ใช้รถหรือลูกค้าผู้ใช้รถ
ครับ
ให้เราได้รู้ว่าบางสิ่งบางอย่าง มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ถ้ามาใหญ่ยนต์จูนนิ่งจบ
ครับ
ไม่ใช่จบชีวิตนะ จบเรื่องรถ
<laughs> จบเรื่องรถครับ
ครับผม
รถจะได้กลับไปใช้งานเต็มประสิทธิภาพ
ใช่ใช่
นะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า pattern ทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ใหญ่ นะครับ ได้วางไว้แล้ว
ใช่
นะครับ แล้วก็ทางคุณโอคุณเอกนะครับ ผู้บริหารส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเมย์ก็กำชับมานะครับ กับทีมพวกหัวหน้าช่างนะครับ เสื้อม่วงนะครับ ทีม ทุกคนนะครับที่มีส่วนรับผิดชอบมีการดูแลนะครับ อะไรที่ไม่รู้คุณต้องเรียนรู้จากทีมงานทั้งหมด
ใช่ครับใช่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 
นะครับ สังเกตว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งช่างจะอายุไม่เยอะจะอายุน้อยๆ
เออใช่
แต่ทุกคนคือเอาง่ายๆว่า turn pro ได้ทุกคน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ อาจารย์ใหญ่ไม่ได้ปล่อยนะครับ
ใช่
อาจารย์ใหญ่จะมีข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะทางไลน์ที่จะส่งให้พวกเรานะครับ เป็นข้อมูลกับชมรมรวมช่าง เป็นข้อมูลให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนน นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ ช่างทุกคนพนักงานทุกคนในบริษัทต้องตอบคำถามได้ทั้งหมด
เออใช่ถูกต้องถูกต้องเนี่ย
นะครับตอบได้ทั้งหมดไม่ใช่ทุกตอนนั้นนะต้องตอบได้ทุกคนด้วย
ใช่คุณต้น
นะครับ ก็
นี่คือข้อดีแต่ละอย่างที่ออกมานะครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงข้อเสียไม่ค่อยมี ใช่ไหมขนาดบริการรับรถ
ครับ
บริการรับส่ง
ครับ
นะครับ ไปรับไปส่งดูแลลูกค้าแล้วก็หาที่พักดีๆให้
ครับ เวลาเป๊ะเลยพี่ตุ้ม
ใช่เวลาเป๊ะเลยคือใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็ต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยคือใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
<laughs> นะครับ
ลูกค้าแต่ละคนถ้าอยากมาก็มาที่ตาคลีหรือว่าสาขาย่อยก็ได้แต่อยากให้มาเจออาจารย์ใหญ่ยนต์จริงๆแล้วคุณได้รู้ว่าของจริงอยู่ตรงนี้
ครับ ได้พูดคุยกับอาจารย์ใหญ่ไหมครับ
ได้พูดคุยอาจารย์
เป็นไงบ้างครับอาจารย์ใหญ่
เป็นกันเอง เป็นกันเองแล้วก็พูดสบาย
ครับ อาจารย์ใหญ่นี่คือสายตรงเลยนะ
ๆใช่
เป็นคนตรงมาก
อาจารย์ ไม่เคยอ้อมค้อมแล้วพูดตรงๆใช่
นะครับ ชัดเจนเป๊ะเลย นะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือข้อมูลจากอาจารย์ใหญ่เนี่ยผมบอกเลยว่า
แน่น
เยอะมาก
แน่นเปี้ย
นะครับ อยากได้ข้อมูลนะครับติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ใช่
ติดตามทาง Facebook นะครับธงชัยเจริญสุขติดตามทางเพจ ติดตามทางช่องYouTube Channel นะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นะครับ นั่นคือความรู้ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราส่ง ให้กับเจ้าของรถในการดูแล
ผมดู YouTube นะ
ครับ
ผมดูไปตลอดไปทีละคลิปทีละคลิป บางครั้งก็ไม่เข้าใจอันนี้มันคืออะไร
อือฮึ
ดูไปเรื่อยๆสองสามครั้งอ๋อเข้าใจแล้วมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
ลูกค้าผมบอกแล้วลูกค้าแต่ละคนต้องมานะครับ ไม่มาไม่ได้ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ไม่ใช่โฆษณาแต่พูดเรื่องจริง
นะครับ ครับผม
คนใต้ชอบพูดเรื่องจริงนะพูดตรงๆเพราะอะไรรู้ไหมเราต้องการสิ่งดีๆให้ลูกค้าผู้ใช้รถ
ครับใช่ครับ
ได้รู้ว่าการใช้รถนี่
รถยนต์แต่ละ
มันต้องดูมีการดูแลคุณต้นว่าจริงไหมมันต้องมีการดูแล
ครับ ใช่
คุณขับอย่างเดียวคุณไม่ได้หรอกคุณไม่ดูแลคุณจะทำอะไรอ่ะใช่ไหมรถ
ครับ รถทุกคันมีปัญหาของแต่ละรุ่นแต่ละแบบนะครับ
ใช่
วิธีการแก้ปัญหาต่างๆใน YouTube นี่โอ้โหช่วยได้เยอะ
ใช่ครับคุณต้น
นะครับแล้วก็ ผู้ใช้รถใช้ถนนเองนะครับ เจ้าของรถเองสามารถที่จะเรียนรู้นะครับในการใช้รถสังเกตอาการอย่างไรแก้ไขเบื้องต้นอย่างไรด้วยตัวเองก่อน
ใช่คุณต้น
นะครับเราก็มีข้อมูลให้ นะครับ บอกโอ้วันนี้ดีใจมากนะครับ ได้มาพูดคุยกับ FC อาจารย์ใหญ่ FC ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ
โอ้ FC มานานแล้วคุณต้นใช่ไหม FC มานานแล้วคิดถึงด้วย
ครับ
อยากมาอยาก
ครับวันนี้ก็ได้มานะครับ ดูแลการ ดูแลรถ Fortuner คันนี้นะครับ